เดี๋ยวเชิญท่านทานกลางวันด้วยกันครับวันนี้
ทำมากี่ปีแล้ว
พ.ศ. 2555 ม.1/หน่อเป็นกอ ผลสุกเนื้อนุ่มกินได้
ทุกคนกรุณาพูดตามคำละสองครั้ง เจียงเจียวแปลว่ากล้วยหอม กล้วยหอม ตัวอย่างประโยค
ละ ก็ได้รู้ว่าตรงนี้มีโรงเรียน แอบดูพวกเราไม่ได้เข้ามาสักที ไปที่โน่นบ้างไปที่นี่บ้าง การเป็นเด็กก่อนจะโตขึ้นมาเนี่ยต้องกินข้าวนะลูกนะ เอาไปกินนะลูกอย่าไปทิ้ง มีใครไปทิ้งมั่ง ใครไม่ตั้งใจกินนมน้ำข้าวลูก กินน้ำข้าวแทนนม น้ำข้าวเป็นยอดข้าว เวลาเขาหุงข้าวเขาเด็กๆเพราะนั้นเห็นลูกๆกินนมกันแล้วชื่นใจเห็นคุณครูก็หานมให้พวกเรากินชื่นใจลูก ต้องกินนะลูกบอกกับลูกๆว่าเป็นนักเรียนต้องเรียนหนังสือ ต้องตั้ง